สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์กับรายการชลวันเมืองงามทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะรับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็นำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรนะคะการคาดหมายลักษณะอากาศกับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสัปดาห์นี้พบกับพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มค่ะแล้วก็เป็นในช่วงข่าวเด่นชาละวันเมืองงามนะคะแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์นี้นะคะก็มาเริ่มกันที่ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรค่ะบอกว่าในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 ตุลาคมนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างส่วนในช่วงของวันที่ 16 ถึง 18 ตุลาคมค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจะปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะกับมีลมแรงในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะคำแนะนำสำหรับเกษตรกรนะคะระยะนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงเกษตรกรควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ปีกควรควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนอย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงปรับตัวไม่ทันจะทำให้สัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายค่ะนอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังหากว่าระดับน้ำลดลงแล้วเกษตรกรควรรีบฟื้นฟูสภาพสวนและแหล่งน้ำให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติเพราะหากปล่อยให้น้ำท่วมขังเป็นเวลานานจะทำให้รากพืชขาดอากาศต้นพืชตายได้รวมทั้งควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักไว้ด้วยค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารช่วงอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะคะมาต่อกันที่ช่วงคุยกันวันศุกร์ค่ะวันนี้ คุณนิสหน่อยวิจิตราจันเข็มมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังบ้างไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ
ขอบคุณน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะที่ติดตามรับฟังกันทางเครือข่ายวิทยุนะคะทุกแห่งนะคะของจังหวัดพิจิตรกันด้วยที่ติดตามรับฟังรายการกันอยู่ตอนนี้นะคะในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะวันนี้ดิฉันนิสหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะรับหน้าที่แทนท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็นำเรื่องราวดีๆวันนี้นะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันเช่นเคยค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ฟังนะคะไปติดตามอีกหนึ่งโครงการที่จะจัดขึ้นนะคะเป็นโครงการเพื่อสุขภาพค่ะที่จะจัดขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนั่นก็คือโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาตินะคะ เร็วๆนี้นะคะในช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะวันที่30ตุลาคมนี้นะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่8นะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรตินั่นเองเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นแล้วก็จะ มีการรวบรวมนะคะพลังของชาวพิจิตรค่ะมาร่วมกันออกกำลังกายนะคะ3ประเภทด้วยกันก็คือ การเดินนะคะการวิ่งแล้วก็การปั่นจักรยานค่ะ อย่างที่บอกว่างานนี้จะจัดขึ้นนะคะในวันที่30ตุลาคมนี้นะคะก็เพื่อที่จะเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะรวมไปถึงเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะก็คือการเดินวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีห่างไกลจากโรคนั่นเองนะคะแล้วก็ในงานนี้เนี่ยเขาจะมีการให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองกันด้วยนะคะก็มีทั้งเรื่องของการป้องกันนะคะโรคหลอดเลือดสมองการเข้าถึงการรักษาให้กับประชาชนนะคะเพื่อลดอัตราการพิการและเสียชีวิตนะคะ แล้วก็นะคะการจัดกิจกรรมนี้นะคะเดินวิ่งปั่นเนี่ยนะคะก็จะมีจุดปล่อยตัวค่ะที่สนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะมากกว่า 1,500 คนนะคะก็รวมๆแล้วน่าจะเกือบ 2,000 คนค่ะการรับสมัครนะคะเขารับสมัครกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมละค่ะที่นำมาฝากกันวันนี้เป็นกิจกรรมที่รวบรวมชาวพิจิตรเนี่ยนะคะมาร่วมกันออกกำลังกายนะคะทีนี้มาดูเส้นทางกันนิดนึงอย่างที่บอกว่าจะมีการปล่อยตัวกันที่บริเวณสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะ การเดินนะคะกิจกรรมการเดินนี่ระยะทางประมาณ3กิโลเมตรนะคะคุณผู้ฟังคะก็จะมีการปล่อยตัวนะคะที่บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าเสือสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะเส้นทางไปยังถนนอุโมงค์ต้นไม้ค่ะแล้วก็เดินไปนะคะจนสิ้นสุดเส้นทางเดินนะคะ วนกลับมา ตามเส้นทางเดิมค่ะ กลับมาจนถึงเส้นชัยที่บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าเสือสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมเดินระยะทางประมาณ3กิโลเมตรนะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมการวิ่งค่ะ การวิ่งก็จุดปล่อยตัวที่บริเวณสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันนะคะระยะทางประมาณ 6.9 กิโลเมตรนะคะอันนี้รับนักวิ่งนะคะอยู่ที่ยอดอยู่ที่ประมาณ260กว่าคนนะคะเส้นทางจุดปล่อยตัวนะคะก็ที่เดิมเลยค่ะที่บริเวณ อนุสาวรีย์พระเจ้าเสือสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะเส้นทางไปยังถนนอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะวิ่งไปตามถนนหมายเลข111จนถึงจุดกลับตัวนะคะที่วงเวียนจระเข้ค่ะแล้วก็วนกลับมานะคะผ่านหน้าโรงเรียนสระหลวงพิทยาคมมาสิ้นสุดที่บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าเสือสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมนะคะการวิ่งนะคะระยะทาง 6.9 กิโลเมตรนะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะก็คือกิจกรรมการปั่นจักรยานค่ะอันนี้นักปั่นจักรยานไม่ควรพลาดนะคะก็ ระยะทางนี่อยู่ที่ประมาณ 23.5 กิโลเมตรนะคะแล้วก็เส้นทางนี่ก็เป็นเส้นทางที่เริ่มต้นจากบริเวณสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะเช่นเดียวกันแล้วก็จะปล่อยตัวที่บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าเสือค่ะสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็จะ เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิคค่ะไปจนถึง เส้นทางที่จะไปกำแพงเพชรนะคะก็จะไปเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงไปทางเมืองเก่าค่ะ ไปจนถึง บริเวณด้านหลังบึงสีไฟนะคะแล้วก็ปั่นไปตามเส้นทางรอบบึงสีไฟเลยนะคะจนถึงทางออกบึงสีไฟ มาแถวแถววงเวียนจระเข้นะคะกลับมาที่ถนนหมายเลข111แล้วก็มาผ่านที่หน้าโรงเรียนสะหลวงพิทยาคมนะคะก็จะไปสิ้นสุดที่บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าเสือนะคะที่สนามกีฬาจังหวัดพิจิตรนั่นเองนี่ก็คือกิจกรรมนะคะเรื่องของการปั่นจักรยานค่ะระยะทาง 23.5 กิโลเมตรได้สุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะได้เรื่องของการชมทัศนียภาพต่างๆบรรยากาศของจังหวัดพิจิตรนะคะที่ แถวแถวโซนเมืองเก่ากันด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เหมาะนะคะกับการปั่นจักรยานแล้วก็มาจนถึงรอบๆนะคะบึงสีไฟนั่นเองได้ชมความงามของบึงสีไฟด้วยนะคะก็เน้นย้ำนะคะเรื่องของวันในการจัดกิจกรรมค่ะนั่นก็คือวันที่30ตุลาคมนี้นะคะ30ตุลาคมนี้แล้วก็จะเริ่มกิจกรรมกันนะคะเริ่มกิจกรรมกัน รวมตัวกันที่บริเวณงานเนี่ยนะคะไปตั้งขบวนเดินวิ่งปั่นเนี่ยนะคะตั้งแต่ตี 4ค่ะ พอตี 5นะคะก็จะเข้าสู่จุดสตาร์ทนะคะผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนเขาก็จะเข้าสู่จุดสตาร์ทนะคะแล้วก็จะมีพิธีการนะคะพิธีเปิดนะคะกิจกรรมขึ้นนะคะก็ช่วงเวลาประมาณตี 5ถึงตี 5:30นะคะแล้วก็จะมีการปล่อยตัวนักกีฬาทั้งหมดนะคะในช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกานั่นเองนะคะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของจังหวัดพิจิตรนะคะที่นำมาฝากกันเรียกได้ว่านอกจากเป็นกิจกรรมของการ เฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะคะรวมไปถึง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะส่งเสริมการออกกำลังกายในงานนี้กิจกรรมนี้เขาจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะโดยโรงพยาบาลพิจิตรกันด้วยซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยนะคะก็เป็นโรคที่เป็นกันเยอะนะคะสำหรับคนไทยค่ะที่เรารู้จักกันก็คือ เส้นเลือดตีบตันนะคะ ภาวะที่สมองเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยงนะคะเนื่องจากหลอดเลือดตีบนะคะก็จะส่งผลนะคะให้ สภาพร่างกายของเรานะคะไม่เหมือนเดิมนั่นเองแล้วก็เรียกได้ว่าปัจจุบันนะคะก็มีปัจจัยเสี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นโรคนี้กันเยอะทีเดียวนะคะของคนไทยนะคะก็จะเป็นกันเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะโรงพยาบาลพิจิตรเขาก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้วิธีการป้องกันปัจจัยเสี่ยงต่างๆหรือว่าวิธีการรักษาต้องทำอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะ ไปติดตามนิทรรศการได้นะคะถ้าหากว่า วันนั้นอาจจะไม่สะดวกนะคะไปร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นนะคะหรือว่าใครที่ร่วมกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะไปชมนิทรรศการนะคะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองได้นะคะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของการจัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพนะคะของจังหวัดพิจิตรนั่นเองที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะคะกับโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาตินะคะเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่8เฉลิมพระเกียรตินะคะ รวมใจคนไทยทั้งแผ่นดินรวมไปถึงในพื้นที่จังหวัดพิจิตรกันด้วยนะคะอย่าลืมค่ะ30ตุลาคมนี้นะคะยังไงก็ ท่านที่ถ้าไม่ได้สมัครไว้ไปร่วมกิจกรรมไปร่วมชมนิทรรศการกันได้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงวันหยุดยาวอีกหนึ่งช่วงเนาะในช่วงต้นเดือนตุลาคม 2565 แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยจะมีวันหยุดยาวต่อเนื่อง2ช่วงด้วยกันก็คือช่วงนี้นะคะระหว่างวันที่13ถึง16ตุลาคมเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ฟังค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะจากทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรเรื่องราวของการเดินทางค่ะถ้าหากว่ามีการเดินทางไปที่ไหนนะคะก็อย่าลืมค่ะตรวจเช็คนะคะทั้งสภาพของยานพาหนะแล้วก็สภาพของผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะด้วยนะคะเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมนะคะ ตรวจสอบเส้นทางให้ดีนะคะตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมแล้วก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะคะในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะเอาล่ะช่วงนี้นะคะต้องส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะแล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับในช่วงคุยกันวันศุกร์ในวันนี้นะคะมาต่อกันที่ช่วงของข่าวเด่นชลวันเมืองงามค่ะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหลายภาคส่วนก็มีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณกันค่ะช่วงเช้าวันที่ 13 ตุลาคมค่ะที่บริเวณพระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะทางด้านของนายชนกมากพันธ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำข้าราชการทุกสังกัดค่ะพนักงานรัฐวิสาหกิจรวมถึงพสกนิกรชาวพิจิตรประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 ค่ะตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรปวงพสกนิกรทั่วราชอาณาจักรต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ทั่วราชอาณาจักรด้วยทศพิธราชธรรมโครงการในพระราชดำริและพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงทุ่มเทกำลังพระสติปัญญาและพระวรกายทรงออกเดินทางไปทั่วพื้นแผ่นดินไทยอย่างมิรู้เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทิศานุทิศนับเป็นบุญของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพสกนิกรที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผาสุกร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีค่ะนอกจากนั้นในช่วงสายๆนะคะก็มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูคลองค่ะที่ บริเวณอาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 2 ตำบลวังสำโรงอำเภอตะพานหินค่ะโดยท่านชนกมากพันธ์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากนั้นก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะโดยร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ นำผักตบชวาขึ้นจากแม่น้ำเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรต่อไปนะคะทั้งนี้ก็ยังได้มีการฉีดพ่นจุลินทรีย์พด6เพื่อบำบัดน้ำเน่าเสียและปรับระบบนิเวศภายในแม่น้ำอีกด้วยค่ะโดยกิจกรรมในครั้งนี้มีประชาชนจิตอาสาของอำเภอตะพานหินเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะคะส่วนช่วงค่ำก็เป็นช่วงของพิธีวางพวงมาลานะคะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตจัดขึ้นที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรค่ะนอกจากในภาคส่วนราชการแล้วนะคะทางด้านของภาคประชาชนค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะกลุ่มคนรักในหลวงพิจิตรเดินตามรอยพ่อตั้งโต๊ะบริจาคอาหารร่วมบุญถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะช่วงตั้งแต่ 5 นาฬิกาหรือว่าตี 5 ของเราเนี่ยนะคะที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลพิจิตรค่ะกลุ่มคนรักในหลวงพิจิตรเดินตามรอยพ่อร่วมทำบุญถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยร่วมบริจาคอาหารน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกโอวัลตินกาแฟแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะแก่ญาติผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยเองนะคะแล้วก็รวมถึงประชาชนที่สัญจรผ่านบริเวณหน้าโรงพยาบาลพิจิตรตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกานะคะสำหรับกิจกรรมดังกล่าวค่ะทางด้านของนายธวัชชัยทัดเที่ยงสมาชิกกลุ่มนะคะเผยว่ากิจกรรมนี้กลุ่มคนรักในหลวงพิจิตรเดินตามรอยพ่อดำเนินการมาแล้วอย่างต่อเนื่อง 8 ปีโดยจะตั้งโต๊ะบริจาคอาหารปีละ 5 ครั้งก็คือในโอกาสของวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคมวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม และวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมนะคะ ก็จะตั้งโต๊ะเป็นประจำปีละ 5 ครั้งตามวันสำคัญค่ะมาต่อกันที่บรรยากาศของเทศกาลงานประเพณีที่คึกคักกันบ้างนะคะชาวบางมูลนาคค่ะได้จัดงานรวมใจเทิดไทยราชวงศ์จักรี 121 ปีพระปิยมหาราชเสด็จประพาสบางมูลนาคนะคะวันที่ 12 ตุลาคมค่ะที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ว่าการอำเภอบางมูลนาคค่ะทางด้านของนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายวิสิทธิ์เบญจพิทักษ์กุลในอำเภอบางมูลนาคร่วมเปิดงานบางมูลนาครวมใจเทิดไทยราชวงศ์จักรี 121 ปีพระปิยมหาราชเสด็จประพาสบางมูลนาคเพื่อย้อนรำลึกถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2444 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสมณฑลฝ่ายเหนือทางชลมารคและทรงประทับแรมริมแม่น้ำน่านซึ่งในปัจจุบันก็คืออำเภอบางมูลนากของเรานี่เองค่ะนอกจากนี้ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรไปตามลำคลองบุษบงในอดีตเป็นที่ตั้งของเมืองภูมิซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของอำเภอบางมูลนากนะคะสำหรับบรรยากาศค่ะต้องบอกว่าสวยงามมากๆเพราะว่ามีโอกาสได้ไปร่วมมาด้วยนะคะประชาชนชาวบางมูลนากเขาก็มีการร่วมแต่งกายสมัยรัชกาลที่5นะคะเพื่อสัมผัสบรรยากาศของความเป็นไทยส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็มีนิทรรศการภาพเก่าเล่าอดีตนะคะแล้วก็มีการจัดตลาดย้อนยุคมีการแจกจ่ายอาหารฟรีด้วยนะคะซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นก็หลายๆอย่างเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะก็ต้องขอบคุณอำเภอบางมูลนากนะคะที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้เราได้มีความย้อนอดีตกันนะคะไปถึงสมัยรัชกาลที่5เลยค่ะนอกจากอำเภอบางมูลนากนะคะที่ทางด้านของอำเภอทับคล้อนะคะก็มีการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะซึ่งสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะแล้วภายในงานนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือประธานในพิธีเปิดนะคะได้แก่นายอนุชานาคาไสยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะที่เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนะคะที่เป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดพิจิตรโดยมีนายชนกมากพันธ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรแต่งกายเป็นท้าวสักกะเทวราชนะคะนำพระสงฆ์กว่า400รูปจากอำเภอต่างๆในจังหวัดใกล้เคียงเดินลงจากยอดเขาที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองสู่ลานวัดเพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนค่ะ ทางด้านของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่าตนรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีที่ได้เห็นพลังมวลชนมีความร่วมมือร่วมใจตามหลักบ้านวัดโรงเรียน ส่วนราชการนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าบวรนะคะที่มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยน้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือเป็นประเพณีอันดีงามที่ควรอนุรักษ์สืบทอดให้รุ่นหลานต่อไปค่ะสำหรับการเดินทางมาร่วมพิธีบุญครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะมีความอิ่มเอิบใจทุกครั้งที่ได้เดินทางมาร่วมประเพณีที่ทรงคุณค่าของชาวจังหวัดพิจิตรค่ะก็เป็นคำสั้นๆคำกล่าวความรู้สึกสั้นๆที่ท่านรัฐมนตรีได้ฝากไว้ถึงชาวพิจิตรนะคะทางด้านของอำเภอทับคล้อแล้วนะคะทางส่วนของ วัดดงกลางที่อำเภอเมืองพิจิตรก็พิธีทำบุญตักบาตรเทโวข้าวสารอาหารแห้งทางน้ำด้วยนะคะซึ่งทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญตักบาตรเทโวข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ทางน้ำนะคะซึ่งทางวัดดงกลางเนี่ยเขาได้ตกแต่งเรือเพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปลงเรือเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญท่ามกลางของเสียงกลองยาวบรรเลงเพลงในลำคลองนะคะให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญตักบาตรโดยพระสงฆ์นั่งเรือผ่านหน้าแพที่สร้างเป็นแถวยาวต่อกันไปตลอดของลำคลองให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทางน้ำทั้งสองฝั่งคลองย้อนอดีตเป็นวิถีชาวไทยเมื่อสมัยโบราณค่ะได้นำมาจัดเป็นประเพณีขึ้นนะคะเพื่อให้เกิดความสวยงามอยู่ตามคลองข้าวตอกให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าและอนุรักษ์ให้เป็นของดีประจำชุมชนตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวบนวิถีชีวิตแห่งสายน้ำ แม่เสียดายจริงๆนะคะปีนี้ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมแต่ว่าปีหน้านะคะถ้ามีโอกาสจะไปร่วมแน่นอนเพราะว่าเห็นภาพแล้วบรรยากาศคึกคักสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะมาต่อกันที่บรรยากาศของการตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดท่าหลวงกันบ้างนะคะที่นี่เขาก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะซึ่ง หลังจากที่ทางด้านของนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมปลัดจังหวัดพิจิตรพร้อมกับชาวพิจิตรได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันเทโวโรหณะแล้วนะคะทางด้านของพระราชสิทธิเวทีดร.เจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะก็ได้มีดำริที่จะนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการรับบิณฑบาตในครั้งนี้นะคะไป ทำเป็นถุงยังชีพแล้วก็ไปมอบให้กับ ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆนะคะโดยก็นอกจากการแพ็คการบรรจุแล้วเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่นะคะร่วมกับพันเอกกฤษดาปานทัพทีมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรนางสาวจิราพรคำพุทธพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดพิจิตรรวมถึงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคยาเวชภัณฑ์แล้วก็น้ำดื่มให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลหอไกรอำเภอบางมูลนากจำนวน 40 ครัวเรือนแล้วก็จะได้ ขยายพื้นที่นะคะไปในอำเภอต่างๆที่ได้รับ ผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารในช่วงข่าวเด่นชลอนเมืองงามที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะเป็นเรื่องของการรายงานสถานการณ์น้ำนะคะจากโครงการชลประทานจังหวัดพิจิตรอันนี้เป็นข้อมูลณวันที่13ตุลาคมนะคะในส่วนของแม่น้ำน่านค่ะสถานี N.7A ของอำเภอเมืองวัดได้ 10.01 เมตรก็คือลดลงจากวันที่12เนี่ย 0.13 เมตรระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งขวา 0.14 เมตรค่ะสถานี N8 อำเภอบางโมนาควัดได้ 11.1 เมตรลดลงจากวันที่12 0.05 เมตรระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งขวา 0.3 เมตรค่ะในส่วนของแม่น้ำยมสถานีที่ Y.17 อำเภอสามงามวัดได้ 6.24 เมตรลดลงจากวันที่12 0.04 เมตรระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งขวา 0.52 เมตรค่ะและที่สถานี Y.5 อำเภอโพทะเลวัดได้ 8.32 เมตรเพิ่มขึ้นจากวันที่12 0.03 เมตรและระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งขวา 0.22 เมตรค่ะแล้วก็สถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะศูนย์บัญชาการเหตุอุทกภัยจังหวัดพิจิตรค่ะได้มีการรายงานสถานการณ์ประจำวันนะคะณวันที่13ตุลาคมมีพื้นที่นะคะที่สถานการณ์อุทกภัยคลี่คลายแล้ว4อำเภอด้วยกันนะคะได้แก่อำเภอสักเหล็กอำเภอวังไสพูนอำเภอดงเจริญแล้วก็อำเภอวชิระบารมีนะคะในส่วนของอำเภอที่ยังคงมีระดับน้ำอยู่เนี่ยก็ได้แก่อำเภอเมืองอำเภอทับคล้ออำเภอโพธิ์ทะเลอำเภอตะพานหินอำเภอบึงนารางอำเภอสามงามอำเภอบางมูนาคแล้วก็อำเภอโพประทับช้างนะคะบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน8อำเภอ298หมู่บ้าน 3,430 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหาย 50,283 ไร่แล้วก็ ทางการปศุสัตว์นะคะบ่อปลาก็มีการได้รับผลกระทบ31บ่อด้วยกันค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารในทุกๆช่วงนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟัง ในวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง 23 สถานีนะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายอปมชนะคะผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยนะคะที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยส่วนในสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันนะคะที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สารคดีวิทยุ การต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จังหวัดพิจิตร เสนอเรื่องโตไปไม่โกง ตอนความซื่อสัตย์สุจริต สวัสดีค่ะคุณแม่
เป็นยังไงบ้างจ๊ะวันนี้ที่โรงเรียนสนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะแม่ คุณแม่คะวันนี้หนูมีเรื่องจะเล่าให้คุณแม่ฟังด้วย เรื่องมีอยู่ว่า หนูไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียน ก็เห็นกระเป๋าตังค์ใครไม่รู้ ตกอยู่ มีเงินเยอะด้วยนะคะคุณแม่
แล้วหนูกับเพื่อนๆทำอย่างไรกันต่อล่ะคะลูก
หนูเอาไปให้คุณครู ประกาศหาเจ้าของค่ะ ก็คุณแม่เคยสอนหนูไว้ว่า อะไรที่ไม่ใช่ของเรา เราอย่าไปเอามาเป็นของตัวเอง ในกระเป๋ามีเงินเยอะมาก ถ้าหายไปเจ้าของกระเป๋าคงต้องเดือดร้อนแน่ๆ
ดีมากค่ะลูก ความซื่อสัตย์สุจริตคือสิ่งที่หนูและเพื่อนๆมี แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะคะ
พบการทุจริตคอร์รัปชัน แจ้งมาที่ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร 1567 หรือสายด่วนปปช 1205 คบเด็กสร้างชาติ เยาวชนพิจิตร โตไปไม่โกง
โตไปไม่โกง